นะคะสวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่งบอกพี่ฝนเรียนนะเมตตากับครูเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ อืมรู้สึกดีขึ้นนะคะ มีพลังค่อนข้างเยอะ มีพลังไปช่วยคนอื่นนะคะ มีพลังไปใช้ในทางที่ถูกต้องนะคะ เรียนช่วยคนได้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้ถูกหลักวิธีด้วยนะคะนี่
ต่างกันไหมวันแรกที่พี่ฝนมาเรียนกับวันเนี้ยเอว่าความรู้สึกภายในของพี่ฝนนะโลกภายในของพี่ฝนก็เปลี่ยนไป
อ๋อค่ะ
ถูกไหมวันนั้นมาแบบร้อนมาเลย โมโหพูดด้วย <laughs> นะคะวันนี้เป็นไงคะ
ก็ดีค่ะ
อารมณ์โลกภายใน
ก็ดี
นะคะเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ กลับไปก็ลูกชายก็สายโมนะคะ เขาก็มาให้กล่อมลาย
กล่อมลายวาสนานะคะลายมือ
นะคะกล่อมลาย พอวันที่สองวันแรกกล่อมไปงานเยอะคิวงานมาเยอะนะคะ ลูกชายนะคะ วันที่สอง บอกแม่น้องก้ามให้ตังค์เอาบอกว่าเอา ไม่เอาลูกลูกเก็บไปเหอะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
คุยกับครูครูบอกให้รับเงินลูกนะคะ
ใช่ใช่ พอวันต่อมาไปซื้อแผ่นทองมา แม่ลงทองจนถึง4 ทุ่มแม่ไม่ลงให้ พอต่อมาอีกลงทองโอนเงินเข้าบัญชีเลยจ้า นี่ ก็แบบโอ้โหแบบ
เป็นพ่อเป็นแม่เราไม่ได้อยากได้เงินลูกนะแต่มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะมันเหมือนน้ำทิพย์ชโลมจิตใจนะคะ
ใช่ เขาบอกว่าให้แล้วแม่ไม่เอา
ก็เลยต้องโอนให้ใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณนี้
เห็นไหมน้าเมตตาครูดีไหมคะ
แล้วสิ้นเดือนจะโอนเท่าไหร่คะ
น้าเมตตาครูดีไหมคะ
และแม่ตาดีมากเลยค่ะ
นะคะขอบคุณพี่ฝนมากเลยนะคะ
ค่ะ ดีค่ะ
นะคะฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยใครจะไปทำน้าเมตตากับวาสนาสักลายมือ
อยู่แถวสาธุประดิษฐ์นะคะ ร้านฝนซาลอนนะคะ เสริมสวยครบวงจรนะคะทำตั้งแต่
หัวจรดปลายเท้า
ผมแตกปลายยันเล็บขบเลยค่ะ
<laughs> ติดต่อได้ไงคะติดต่อได้ไง
ติดต่อเหรอคะ
เบอร์โทร
เราบอกเบอร์โทรได้เหรอ
บอกได้ไม่เป็นไร
เอา
ไม่เดี๋ยวอ๋อบอก
บอกได้
โทรนะคะ 0995362824 นะคะ
ช้าๆอีกรอบหนึ่งค่ะ
0995362824 ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ